เพื่อนๆครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดูโซลาร์เซลล์ที่ ผมขุดในบ่อนิ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ บ่อนี้ก็ลึก ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ตรงนู้นก็ลึกประมาณ 2 เมตรนะครับ ท่วมหัวคนงานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์7แผงนะครับ ผมก็ดูดน้ำแบบนี้นะครับ ที่ว่าเจาะหัวกะโหลกเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ใส่ตรงนี้ไป ตรงนี้เราจะขึ้นเขานะครับ จะไปด้านบนนู้นเห็นไหมครับ เราก็ใส่ check valve อยู่ตรงนู้น1ตัวนะครับ ห่างไปประมาณ 50 เมตรได้นะครับ ก็ทางก็จะเป็นแบบลาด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 ขึ้นไปนะครับ แต่แนวดิ่งเนี่ยน่าจะประมาณ 100 เมตรได้นะเพื่อนๆ กล่อง control นี้ผมก็ยังไม่ได้ทำดีนะครับ ก็ วันนี้ก็พามาเดินเครื่องทดลอง 3 วันได้แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ในการที่เราใช้หัวกะโหลกแบบนี้นะ ก็ยินดีรับฟังข้อมูลแล้วก็คอมเมนต์หลายๆท่านที่ว่าอุดตันบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ผมคิดว่าจากหลักการนี้น่าจะเป็น สิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับ มันอยู่แบบนี้เราก็แก้ไขได้ง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันทางนู้นนะครับ อ้าว นี่นะครับ ขึ้นไปทางด้านนี้นะครับ ดูเหมือนมองดูแล้วเหมือนไม่มีสูงแต่มันค่อยๆลาดขึ้นไป ระดับเพื่อนๆดูสิครับว่าข้างบนนู้นเห็นไหมครับ ก็สูงจากตรงนี้เนี่ย เรียกว่า เศษ2/3ของเขานะความสูงที่ขึ้นไปนะครับ ก็ร่วมๆ100 เมตรนะฮะจากฐานตรงนี้นะครับ จาก บ่อตรงนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่ผมเอาน้ำลาดขึ้นไปนะครับ ความยาวจาก ปากบ่อนะครับ ขึ้นไปประมาณ 250 เมตรนะครับ อันนี้ทางผมก็เพิ่งทำแล้งที่ผ่านมานี้นะครับ ทำปีนี้นะครับ ยังไม่ได้โดนฝนนะครับ ยังไม่ได้เอาหินมาลาดเลยนะครับ ตอนนี้แมคโครนี่หายากมากเลยเพื่อนๆ <laughs> ติดต่อกี่เจ้ากี่เจ้าก็ไม่มีใครมา บอกงานเยอะมาก นี่ครับ ขึ้นไปด้านนี้นะครับ บนขึ้นเขาแต่ว่า ผมจะขับไปด้านนี้นะครับ ตรงนู้นขึ้นไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ตัดเขาขึ้นมาด้านนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ มันมี หินลักษณะนี้ตรงเวิ้งเนี่ย พอดี แมคโครที่มาทำนี้เป็นแมคโครเล็กนะฮะ หินมันแน่นมันก็เอาออกไม่ได้นะครับ รอแมคโครใหญ่ก็ยังไม่มาสักทีนะครับ ทางก็ จะว่าชันก็คือชันอยู่นะ เพราะว่า จะต้องเป็น 4 wheel นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยกันทำมาหากินสี่ล้อนะ ถ้าทำมาหากินสองคน ไปด้วยกัน สี่คนไม่ไหวครับเห็นไหมครับ เนี่ยตะกุยแล้ว แต่ก็ขึ้นได้ครับ ถ้าเป็น 4 wheel นะ แต่ถ้าทางดีๆก็สองล้อขับขึ้นสองล้อก็ขึ้นได้ครับ อันนี้ทางมันก็ยังไม่ได้ปรับอะไรดีนะ หินก็ยังไม่ได้โรยนะครับ อันนี้เป็นสวนยางเก่านะครับที่ถูกไฟไหม้นะครับ กำลังลิกิ่งลิอะไรใหม่นะครับ เพื่อที่จะ เรียกว่าให้มันออกมาดีๆหน่อยนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอาแล้วนะครับ แต่ยางเริ่มราคาดีแล้วมาคิดว่าปลูกใหม่กับ การสางกิ่งใหม่ก็น่าจะไวกว่านะครับ เพราะว่ามันตัวนี้ก็หลายปีมาแล้วนะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวจอดรถผมจะพาไปดูจุดนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะเพื่อนๆ สูงไม่สูงก็ดูสิครับ มันไม่เป็น100 เมตรได้ไง ตรงนู้นนะครับที่ขึ้นมานะครับเพื่อนๆดูสิครับ มีเวิ้ง เขาตรงนี้ก็แตะประมาณครึ่งเขาเสร็จที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะ เศษ2/3ของความสูงนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนยาง อันนี้ก็10 กว่าปีแล้ว เกิน15 ปียาง ก็ โอบเกือบไม่มิดแล้ว ดินก็ดีมากเลยครับ แต่ว่ามันขาดน้ำในฤดูแล้งเนาะ นี่นะครับ ผมก็ ให้คนงานเอาถังมาวางไว้ นี่นะครับ น้ำก็ไหลเยอะดีจัง เพราะว่ามันเป็นชั่วโมงแดดเนาะ เนี่ย มันคงจะขึ้นได้อีกเยอะ อีกถึงตรงนู้นนะ แต่ว่าคงไม่ถึงยอดนู้นนะฮะ แต่ว่าเอาแค่นี้ก็พอ ผมตั้งใจว่าจะทำบ่อตรงนี้เนี่ยสักบ่อหนึ่งฮะ นี่เมื่อวานนี้คนงานก็ <laughs> เอาปั๊มตัวเล็กเนาะ ที่สลับพ่นยาไปด้านบนนะ เพราะว่าระบบน้ำเรายังเดินไม่พอ ก็ประมาณนี้นะที่ผมจะขุดบ่อนะครับ ถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูในตอนต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ รอวิตามินเอ็มอยู่นะครับ <laughs> ก็คือรอรถด้วยนะครับรถไม่ขึ้นมาเนี่ยผมก็ไปตามเมื่อวานก็ไปตามมาก็ยังไม่มา ส่วนบ่ออีกบ่อหนึ่งที่อยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆที่ผมทำ ตัวนี้ผมมี2ชุดนะครับตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวดูนะเห็นไหมครับ ที่ดินแดงๆนั่นนะตรงนั้นนะครับ ชี้ตรงไหนไม่รู้มันจะโฟกัสยังไงไม่รู้นะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นควันเต็มไปหมดน่าจะเป็นมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่า ในเขตอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอำเภอพบพระนะครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศแล้วห้ามเผานะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ตรงนี้แถวๆบริเวณนี้มันจะเป็น หุบเป็นแอ่งกระทะนะครับ ฝั่งพม่าก็เขาสูงฝั่งบ้านเราก็เขาสูงตรงบริเวณที่ผมอยู่ก็เป็นแอ่งกระทะนะครับ และแถมไร่ที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นแอ่งกระทะอยู่ตรงนี้นะครับ ทางนี้ก็เขาทางนี้ก็เขา อยู่ตรงนี้เรานะครับเรายืนอยู่ <laughs> นะครับเพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำก็เรียกว่าสดชื่นแล้วก็ชื่นใจนะครับ เหมือนผมก็มายืนบนเขา เป็นคนบ้าอยู่คนเดียวนะครับ แต่ว่าผมให้คนงานทำเรียกว่าทำสวนที่ตรงนู้นนะฮะเคลียร์งานจากตรงนู้นนะ ผมจะให้ดูนะครับสายน้ำที่ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับที่ลากมาจากบ่อน้ำคือ200มาถึงตรงนี้นะใช้สายทั้งหมด2ม้วนม้วนละ100เมตรนะครับแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็ประมาณ250เมตรนะครับความสูงจากแนวดิ่งเพื่อนๆดูนะครับว่าเขานู้นสูงขนาดไหนเนี่ยหรือว่าสูงจากบ่อน้ำที่เมื่อสักครู่เนี่ยผม ได้ถ่ายคลิปแรกๆต้นคลิปเนี่ยก็ประมาณดิ่งแนวดิ่งประมาณ100เมตรนะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะเพื่อนๆ น้ำออกดีมากเลยก็ชื่นใจนะครับ เดี๋ยวจะมีบ่อตรงนี้เนี่ยเนาะ ก็จะคอยดูกันต่อไปตอนนี้วิตามินเอ็มกำลังรออยู่ครับ <laughs> ผมมีความฝันก็คือเดี๋ยวผมจะ เรียกว่า ตรงนี้เนี่ยจะเคลียร์ต้นยางเนาะ ตัดถ้าสูง พูดง่ายๆถ้า3เมตรลงมาเนี่ยผมจะตัดกิ่งออกหมดแล้วให้เหลือกิ่งเดียวเนาะให้เป็นเหลือกิ่งกระโดงขึ้นไปกิ่งเดียวนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะปลูกพืชอย่างอื่นด้วยนะครับเนี่ยอย่างอะโวคาโดเนี่ยแซมหรือเป็นพืชอย่างอื่นนะครับผมกำลังจะ เอาตัวอื่นมาแต่ด้านล่างตรงหุบตรงนั้นผมลองเอาหมากมาปลูกนะครับหมากก็งามดีมากเลยนะครับในดินก็ดินดีครับเนี่ย ปลูกทุเรียนก็ปลูกอยู่นะครับแต่ว่าน้ำผมเมื่อก่อนผมน้ำก็ไม่ถึงเนาะเสียดายเรื่องระบบน้ำนะอันนี้อะโวคาโดนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำสวนผสมแบบนี้นะครับส่วนผมมีความฝันว่าด้านล่างตรงนู้นนะครับผมก็จะทำเป็นบ้านพักของผมเองนะฮะ อยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสวนยางหมดแล้วฮะนี่เกือบ นี่ผมเฉพาะผมมาปลูกตรงนี้น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 15 ปีแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเนาะ ก็ถูกไฟไหม้ไฟลวกแล้วแต่ส่วนเนี้ยโดนแบบไหม้เต็มๆนะครับไหม้อันนี้ที่เห็นนี่คือออกมาใหม่หมดเลยนะครับเพื่อน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ที่กำลัง มุ่งมั่นทำการเกษตร อย่างน้อยก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ